ອັນນີ້ມາເຮືອນດີ ມາເຮືອນດີເຂົາເຈົ້າເນາະ ມາຕັກບາດເຮືອນດີ ກໍຊິມາຖ່າຍບັນຍາກາດເຮືອນດີໃຫ້ເບິ່ງເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
วันนี้เบิ่งนี่ก็เบิ่งนะแม่นี่นะ
<laughs> ງາມແລ້ວ
ມາເດີ ໄປເປີດຕະຫຼາດກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປແລ້ວວັນນີ້
ໄປກ່ອນເດີ.
ໂອ້ ຂອບໃຈ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງບໍ່?
ຢູ່ດີມີແຮງ.
Go inside.
ບໍ່ເຫັນ
ເຂົາໄປນັ່ງຢູ່ໃນເບິດພວກລູກ.
ບໍ່ເຫັນດົນ.
ບໍ່ເຫັນຈັກເທື່ອ.
Go inside all together.
ດຽວບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກແລ້ວກໍບໍ່
ເອົາເຄື່ອງ
ຄ່ອຍເຫັນ.
ນັ່ງຢູ່ໃນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກລູກບໍ່ເຫັນ.
ເອີ ໜາວເນາະມື້ນີ້.
ເຢັນ ໜາວ ເຢັນ.
ທຳບຸນ ເອີ ແນວນີ້ແນວເຮົາບໍ່ມັກ ກໍເຮົາຊິເອົາ.
ອາກາດເຢັນໆ.
ຊິລັກຂອງໝູ່ຍັງບອກ ຂ້ອຍຈະເອົາເຂົ້າເມົາເມືອກິນເດີວ່າຊັ້ນ. ຊິລັກເອົາແຕ່ຍັງບອກເພິ່ນ.
ແຊບໄດ້ເຂົ້າເມົານີ້.
ເຮົາຊື້ມາເຮົາລືມເດ້.
ໂອ້ ສົ້ມ
ມາ ມານີ້ ມານີ້.
ໃສ່ລູກນີ້
ສົ້ມ
ແກ້ວມື
ເຈົ້າຂອງໄຫນ
ນີ້ ຕາມັນນີ້ ແກ້ວນີ້ນະ ແກ້ວ ແກ້ວນີ້
ໄປແລ້ວ
ແກ້ວງາມຫວາ?
ແກ້ວຄົນ
ງາມ. ໂອ້ ເມື່ອລະຫວາ? ໂອ້ ແກ້ວງາມແທ້ ເມືອແລ້ວຍັງແກ້ວ
ແກ້ວງາມ
ອ້າວ ເມືອລະຫວາ?
ແຕ່ມັນຊິໄປຕະຫຼາດເດ້ ມັນກໍເມືອຕົວເນາະ.
ເອີ ມາລາວ
ມາເປີດຮ້ານເນາະ.
ບໍ່ ແກ້ວຂີ້ໄລ່ ລະວ່າແກ້ວຂີ້ໄລ່ ອັນນັ້ນແກ້ວງາມ ອັນນັ້ນ ມັນຫຼາຍເລື່ອງເດ້ເນາະ ຫຼາຍແກ້ວ.
ເອົາສີລີຢູ່ລຸ່ມເຂົາກໍບໍ່ກິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ເຂົາບໍ່ເຫັນເນາະ. ອຸ້ຍ ຕູນ ຢ່າຊິຕູນປານນັ້ນ. ອາຫານການກິນ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນອຸດົມສົມບູນເອີຍ ຈັນໄຊເອີຍ. ເຈົ້າຂອງບໍ່ໄດ້ເຮັດ ເຮົາເຮັດໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ ມາໄດ້
ອັນນີ້ກໍໄວ້ຄົນກິນກໍໄດ້.
4 ໂມງມາອາບນ້ຳ
ມາເອົາເມຍມັນລະຢູ່ຂ້າງຫຼັງ.
ອີນ້ອຍນີ້ວ່າລູກ
ເອົາແລ້ວ
ອາບນ້ຳຊຸບເຄື່ອງແລ້ວເຂົາກໍມາ.
ບໍ່ ແຕ່ຜູ້ງາມໆເນາະມື້ນີ້ເນາະ ປົກກະຕິບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຄົນນຸ່ງສິ້ນ.
ມັນບໍ່ມີໝ່ອງນຸ່ງ ໄປໄທເສັ້ນເຂົາບໍ່ໃຫ້ນຸ່ງເດ້.
ແລ້ວກໍມີແຕ່ຜູ້ນ້ອຍໆເອງກໍ ຄັນໄປໄທເສັ້ນນະ ໂອ້ ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່.
ເອີ ເພາະວ່າໃຫຍ່ເສື້ອເດ້ ເສື້ອກັນໜາວ.
ไม่ได้ชาติแต่ขั้นตักบาตรคน
จะบ่มีเงินหน่อยเนี่ยบ่จะสาวก็ไปแตกอยู่บ่มาก
ເດ້
ມາແມ່ ໝູ່ມາເບິດບ້ານເບິດເມືອງລະ.
ຊອກຫານ້ຳຢູ່ ນ້ຳກວນໆກໍຢູ່ນີ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ແລ້ວແຕ່ງໂຕຮຽບຮ້ອຍ.
ລາວຊອກຫາຢູ່ວ່າເຂົາຖິ້ມຂອງຂ້ອຍ ເຈົ້າ
ຂ້ອຍຈົນມາໃສ່ຂອງແລ້ວຊິຕັກບາດ.
ໄປ
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່? ເມືອກັບເມືອກ່ອນໝູ່. ເອີ ເອົາກະຢ່າລູກ ຄັນບໍ່ມີລະເຮັດເອົາໃໝ່ລູກ.
ໂອ້ ອີເຈບໍ?
ແມ່ເອີ ແມ່ເຂົາໂຍດໂຍດມາທີ່
ເອີ ຂ້ອຍບໍ່ຮັບໄປນອນ ຂ້ອຍມາສຸດຫຍັງເກາະ
ເມື່ອຂ້ອຍໄປອາບນ້ຳທອດປາ
ຈັດແຈງພາເຂົ້າພາປາເລີຍເນາະ.
ไปเศร้าเตะกับไปเศร้าวะ
โอ้
มันยังแนบอยู่นี่อีกนะ เฮายังบ่ได้แนบ
เออเขายังบ่ได้เนี่ย บ่ได้ไปขายออกไปขายออกไปเด้
ไปแก้ต้นนั้นวิ่งไป
ไปยัง
9 ดอลมา
แต่เงิน
มี9 ดอลนึงนะนั่งนั่งนั่งย
เจ้ามาเบิดทุกคนล่ะ
ไปถึงแรก
ยายไปแตกสบาย
คันใบเช้าต่อใบเช้ามีอยู่ คันเอาใบ50
เออจะแดกไปแดกไปซ่าตัวซ่า
มันมาได้แตกที่
มันอยู่บ้าน
ไปเศร้าก็ไปเศร้า
แล้วแลกกันไปกัน
เบิ่งแม่อันหมู่น่ะซอกกินกินตัวละไปซอกกิน
บ่ใบเช้าแตกใบ50ก็ได้
กับหลาบแดง
ได้ก็ใบร้อยมีอยู่หากบ่มีใบ50
เบิ่งแม่
ไม่เจ็บใช่เลยเขาบอกให้ไปเอาพักอันนั้นมือนั้นจับทุกบ่ไปนะ
บ่ได้ฟาดหลาย
อันมูนกินกินค่อยละไปซอกกินผักมึงแม่จะเบิ่ง
ป่ายังให้เจ้าไปกิน
สุขภาพดี
รักสมพัก
บ่จักเป็นจังได๋เนี่ย อันหมูซอกยิบกินตอนชิ้นตอนตัวละไปซอกกินผักเอาปันบ่งอะลูก
ไงนี่
ข่อยเนี่ย ตั้งแม่นแท้ๆได้เจ้าสังเกตเบิ่งแม่ หมู่ละยุ่มกินผักตัวละไปซอกกินผัก
คันว่า7 บาท
กินกับเจียวปลาแดก
แม่ หมู่ก็ยังซอกกินตอนตัวละไปซอกกินผักเนี่ยก็เบิ่งแล้ว
ยังว่าปกติบ่ค่อยเห็นคนนุ่ง สิ้นงามๆเห็นแต่นุ่งเสื้อกันหนาว
ผู้ใดทอดปลาวะ
มีแต่ผู้งามสบายดี แม่บ้านมีแต่ผู้งามมื้อนี้มาถ่ายเอาเด้อ
สบายดี
สบายดีมีแต่ผู้งามเด้อแม่ครัวเนี่ย
พวกขี้ไล่ได้แถวนี้งามเบิดทุกคนนั่นแหละจังได้ผัว
เออ
เออ
บ่งามบ่ได้ผัว
มันบ่งามเข้ามา
บ่งามก็อย่าให้ก็ที่งาม เข้ามาแต่ขี้ไล่
มันงามตอนแต่งงานเนี่ยแต่งงาน
ทุกมือ
จะให้เอาเกิบไปเด้อ
ต้นให้งามก่อนตัว ปีละ
กูเราบ่มีเงินให้มึงไปหน่อย
เจ้าไปงามก่อนหมู่นี่
กูงามแล้วกูเอาผัวก่อนมึง
แล้วหัวกันเฮาแล้วก็งามกันเฮาน่ะ
กูงามก่อนเบิดกูคนเอาผัวก่อน
แม่นความเราเขาเลย
ก็มาจกให้น้องกระเป๋าเลยเนาะ
ว่าสิจุ
ถ้าเป็นตอกใจกันจักว่าสิแหละ
อันชูอันพากันเล่นอยู่สมัย
เราก็ย่าย่าให้
ตอนเป็นสาวคือบ่ไปให้ได้ป่ะ
คุณน่ะไปชิมูจากเพิ่นอยู่ใส่ตอนเป็นสาวไปไทยได้
มันก็หลายกันเฮาเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็งามเลยป้า
สบาย
งามงามงาม
ใจอย่างเงี้ย
กูก็ได้ยินเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้บ่จะคายจะคายตอน
โอ้เต็มไปแต่งขัน
เจ้าอันนั้น
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ค่อยปล่อย
ไม่ค่อยปล่อยเด้อ
จอยจอยทำงานนะ
แต่เจ็บ
โอ้ยไม่หัวหัวปาก
วิธีการคนไม่ธรรมดาได้สิ ว่าเท่ามันไม่ย้ายแล้ว ว่าเท่ามันนี่แหละ เบิ่งวิธีการเฮ็ดนี่ก็ถือว่า
ถือว่าใช้ได้บ่ได้ใช้แต่ใช้ได้
ถือว่ามีประสบการณ์หลายนะ
นิดๆหน่อยๆพอ เป็นกระใส ขอหยุดเดี๋ยวพอทำให้มาบอก
แม่น มาลูกอ่อน
สงสัย
ມາໄວໆເດີຍາຍໂຍເດີ.
ຂ້າລູກອ່ອນອີ່ຫຍັງເພິ່ນອັນນັ້ນ
ຫາກໍເມືອແມ່ນບໍ່?
ຫາກໍເມືອຫັ້ນຕິ.
ໂອ້
ເອົາ ພໍລະຈັງ.
ແມ່ຄົວໄປ ແມ່ຄົວບໍ່ຮູ້ຄົນຖ້າ. ເອີ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໃຫ້ມັນອັນ
ຄືຊິສຸກແລ້ວແຫຼະ ໄດ້ແລ້ວແຫຼະ. ເອົາໄຂ່ໃສ່ກ່ອນບໍ່?
ເຮັດແບບຈຳເປັນ ເຮັດແບບຈຳເປັນ ມັນຟ້າວເດ້. ແມ່ນ ເຮັດມັນກວນກໍບໍ່ມີໝໍ້ ເອົາໝໍ້ນີ້ເຮັດມັນບໍ່ໄດ້ຕິ ບາດນີ້ມັນແຕກ ມັນໝຸ່ນເບິດ.
ເອີ ມັນຕ້ອງມີໝໍ້ອັນທີ່ວ່າມັນນອນສະຕິກຫັ້ນນະ.
ເອີ ເອີ ມັນນ້ອຍໆນັ້ນ. ບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ໃສ່ອັນໄຟແກັສເນາະ ມັນຈັ່ງແຫ້ງ.
ເອີ ນີ້ໄຟນີ້ມັນຂົ້ວບໍ່ແຊບ.
ມັນສຸກແລ້ວນະ.
ໄຟບໍ່ແຮງ. ຢູ່ພຸ້ນເຂົາຂົ້ວເຕົາເປັນແຜ່ນຈັ່ງຊີ້ ຊວດໆລົງບຶດດຽວ. ໃຫ້ມັນໄຂ່ມັນນັ້ນ
ຫຍັບມາພີ້ເລີຍ ມັນບໍ່ຖືກ
ມີນ້ຳຮ້ອນກິນກາເຟບໍ່ນີ້? ເອົາໄປສຽບໄວ້ບໍ່? ບໍ່ ນ້ຳຮ້ອນກິນກາເຟ ສຽບໄວ້ເລີຍ ລູກ ເມື່ອພະມາແລ້ວກໍໃຊ້ນ້ຳມັນຫຼາຍເລີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ມືກ້ອງກໍໄດ້ມາເຮັດ ເຮັດນຳ ຖ່າຍນຳ ຈັ່ງຄ່ອຍນັ້ນ ເອີ ຈັ່ງຄ່ອຍອັນ ເຂົ້າຢູທູບມັນຈັ່ງຄ່ອຍງາມ.
อุ้ยตายแล้ว
อันนี้เป็นน้ำปรุงบ่
น้ำปรุงน้ำข่อยเจียวกระเทียมแล้วก็เอา
อันที่ว่าอันอยู่ร้านอาหารเห็นบ่ น้ำเขาเจ้าปรุงไว้เวลาเขาเจ้าเฮ็ดร้านอาหารนะ ตักใส่เลย บ่ได้
ตักใส่รด
เออบ่ได้
มันสบาย โอ้ยบ่ทันเด้คัน
บ่ทันได้เนาะสิไปซิดอันนั้นอันนี้ใส่อยู่ เฮ็ดแบบนี้สบายเนาะ
บ่ทัน
ปรุงพอดีแล้วเราก็ตักใส่เลยนะ
มีสิ่งนะ
มาแล้วอยู่ใน
โอ้โอ้ยจะ
มื้อนั้นคือบ่เห็นมาคนบวมขา
อันเฮ็ดเอาจิ้นแห้งอยู่เฮ็ดเอานั่นเอานี่อยู่ก็เลยนั่น
เจ้าเฮ็ดอยู่รัฐใดห้าน
อันเท็กซัส
เท็กซัส
บ่ได้เฮ็ดเป็นห้านเฮ็ดเป็น food truck
โอ้ food truck
ขายดี
เออมันคนหลายเลยเนาะอยู่เท็กซัส
เออเฮ็ดน้ำก็บ่เฮ็ดน้ำก็บ่ทัน มันนั่นขายดีหลายข้าวเหนียวปิ้งไก่ทอดเออข้าวเหนียวทอดไก่แล้วก็ข้าวเหนียวทอดลูกข่างทอดซี้นแห้งเลย
อืม
แจ่วบักเล่น
ไฟฮ้อนๆเนาะ
ไฟอ่อนไฟอ่อนขัวบ่แซ่บ ตายมันเป็นแนวนี้ต้มมันนี่ก็บ่ได้ ขัวนี่มันออกรสหวานมาก บ่วงแล้วคือบ่เห็น นี่เฮาขัวมีมันออกรสหวานน้อยหนึงนะ
น้ำตาลบ่
จาง สบายดีสบายดี
โอเคโอเค good. Yeah, this one is better, yeah.
บ่เพิ่งไฟ อ้าวลูกพูดแล้วบัด คนตัวมี
ไฟบ่แห้ง
เออเต้านอกขาวๆอ่ะ เต้านอกขาวๆอ่ะ
ตัวใช้เตาแก๊สทางนั้นมัน
มันจำเป็นบ่ได้
เออ
ฮัลโหล
เตาอันนี้มันไฟบ่แห้ง
ไปตัวแถวนอกเด้อ
เออ
เอาผ่าไป
สุกแล้วได้นี่ขวดมีนี่มอดไฟแล้วนะ
สร้างว่าแบบนี้เขาแก้ถิ่มแท้ๆหมอเห็นด้วยพี่น่ะหมอน้ำแก้วมันกวนข่อยนะคือสิพ่อแล้วล่ะเนาะ
ไม่อยาก เจ้ามอดไฟเลย
หมอดไป
เออ
ต้องให้เพิ่นไปใส่ผ้าขาวก่อน โอ้เป็นน้ำตาย
เออไฟเขาเจ้าอยากเบี่ยงไป
ทอดซีนทอดใส่ผักขาว
เจ้าโบตียังบอก ตู้นั้นโบตีดิ
เอาคือเสียงตีคองยังพ่อมาแล้ว
ไปเบิ่งด้วยล่ะ ไปเบิ่งในล่ะคนมาแล้ว
โอ้มา
ได้แล้วเราไปตามก่อน
มีแต่แม่ครัวไฮโซเด้อนี่เด้อ
ดอกไม้อันนี้งาม เป็นสีขาวดอกน้อยๆจักดอกเป็นหยัง งามแฮง เลี้ยวไก่งามแฮงเบิ่งไกลกันงาม ฟุ่มบักใหญ่ บัดนี้งามนะ
โอ้ส่องได้เนาะสบายดี สบายดี
ยูทูบอันนี้น่ะ
มา YouTube เหรอ โอ้อ้าว ดีใจนำเด้อ
แม่
ไปได้ละ
โอ้ยจะงานมันจะได้เห็น
กระเทียมเจียวกับเอออันพักบัวเจียวกับบ่มี
แม่นะสาว
แล้วนี่ก็ได้
โอ้แล้วมันไป การไม่ได้เฮ็ดงานแบบนี้
เฮ็ดงานแบบนี้มันก็จะมันจะไล่ออกใช่ไหม
ได้ยังมาได้ยังมา
สบายสบายดี
โอ้ยใส่เขาบ่
โอ้เดี๋ยวนี้เขาก็ให้กัน
คือกัน
ใส่เขาได้
ก็กินข้าวอยู่วะ
จะไปเท่าไหร่ยังบ่ได้
โน่โน่โน่ใส่โน่เขาหายใจ
แนวนี้ได้
เออได้ปลาแก้วได้ใส่เขาในห้องงาน
เอาเมซ่า
ไปลบเขาเอง
เมซ่า
มาแล้วคุณหญิง
เจ้าคืออันเรื่องนี่
เอาเจ้าเขาไปไหนคุณยังไปไหนคุณเดินตามบาเจ้า
Hello?
โอ้ยเอามา
Are you on your way soon?
ว่าร้านชิมาอยู่เนี่ย
On the couch downstairs.
กินแล้วหลาย
เหลือเฟือยาย
โอเค thank you เอ้ย
โอ้ย
น้ำแก้วไม่มีที่ไหนเอาหมดลูก
มันนุ่งเสื้ออันนั้นเสื้อลมเสื้อรวมเห็นอยู่นั่นกับเสื้อ
Do you want the matching dress to go with this one?
ยังพ่อประทันมา
อันนี้
ผู้บานั่ง
ให้ยามพอตู้ดังเพิ่นจับเขียนข้าวต้มขนมทั้งต้นกระพึกเพิ่นเขียนทางนั้น
บ่ได้มากันเด่น
อ่ะฮัลโหลลูกหลานเออทุกคนเด้อเกี่ยวเค้นพระเข่าเค้นต้นกระพึกเนาะเค้นอาหารบิณฑบาตเนาะพร้อมกับทุกคนเด้อ
เพราะว่าอันคันเลิก
อยู่ทางนอกทางนาก็คันว่าสาธุก็ว่าสาธุพร้อมกันเด้อเอาเตรียมเด้อจับโตจับตังสา
เดี๋ยวลูกหลานเอ้ย
จับพาเข้าเด้อจับ
เอามา listen to me here.
แล้วก็ผู้อยู่ทางหลังจับต่อกันเด้อจับทางหลังจับทางหลัง
ใส่
สาธุ
สาธุสาธุสาธุอทามิเอาดู
แต่ห้องรับแขกมันคือซ้ำห้องเงินเงินกระดารัดหลังใหญ่ได้กว้างแต่มันถือไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ມາຕາປິຕຸອຸປັດຖານັງ ຍາຕະການັນຈະ ສັງຄະໂຫ ອິໂຕປະລັງ ສັກກະຈັງ ທຳໂມ ໂສຕະໂພຕິ. ຂໍນອບນ້ອມແດ່ຄຸນພະສີລັດຕະນະໄຕ ຂໍສະແດງຄວາມເຄົາລົບມາຍັງຍາພໍ່ແອ ຍາພໍ່ຄຳປະເສີດ ແລ້ວກໍຈະເລີນສຸກຈະເລີນພອນມາຍັງສັດທາຍາດໂຍມພຸດທະບໍລິສັດທັງຫຼາຍ ໂດຍສະເພາະຄອບຄົວທຳມະວົງສາ ທີ່ໄດ້ເສຍຜູ້ທີ່ຮັກທີ່ແພງ ຄືແມ່ຈັນໄຊ ທຳມະວົງສາ ທີ່ໄດ້ມໍລະນະໄປເນາະ ຜູ້ເຮົາເປັນລູກເປັນຫຼານ ຍາດພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄດ້ມາຮ່ວມກັນເນາະ ໄດ້ມາຮ່ວມກັນຕັກບາດຢາດນ້ຳແຈກເຂົ້າ ເພື່ອອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໄປຫາແກ່ຜູ້ທີ່ລ່ວງລັບດັບຂັນໄປເນາະ. ວັນນີ້ແມ່ອອກເຮົາເນາະ ກະຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຖ້າບໍ່ຟັງບໍ່ຕ້ອງລົມກັນເດີແມ່ອອກເດີ ຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງຈັກໜ້ອຍ ຖ້າຟັງບໍ່ຕ້ອງລົມກັນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເຮົາບັນດາລູກຫຼານເນາະ ຄອບຄົວທຳມະວົງ
ເອົາໃສ່ນົມນີ້ແນ່ລູກເອີຍ ໃສ່ນົມ ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນ
ໃສ່ໝົດນີ້ລະ ໃສ່ໝົດເລີຍ ໃສ່ໝົດເລີຍ. ເອົາເທແມ່ ສັງຄະລີ ເອົາເທແມ່. ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັກເທື່ອ ຂ້ອຍມາຕັ້ງໄວ້ຊື່ໆ. ໂອ້ ຂອງຄຳແພງບັດນີ້ ເອີ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຕັກດອກ ຂ້ອຍມາຕັ້ງໄວ້ນີ້ຊື່ໆ. ຈັກໜ້ອຍເຂົາຊິເອົາມາໃສ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ລູກເອີຍ ບອກເຂົາແດ່ ໄປໃສ່ນີ້ບໍ່ໄດ້.
ທຳມະສາລະຖິ ສັດຖາ ເທວະມະນຸດສານັງ ພະຄະວາຕິ ສະວາກຂາໂຕ ພະຄະວະຕາ ທຳໂມ ສັນທິດຖິໂກ ອະກາລິໂກ ເອຫິປັດສິໂກ ໂອປະນະ
ກຽນມາກ່ອນເນາະ.
ວິນຍູຫິຕິ ສຸປະຕິປັ
ໄປພາເອົາແມ່ຂອງເຈົ້າເລີຍ ເຂົາເຈົ້າລົງໄປໃສ່ແລ້ວນີ້.
ຂອງອີສຽງແມ່ນແທ້ເນາະ ຂອງອີຄຳແພງແມ່ນແທ້ເນາະ. Sorry, sorry. ມັນຈະໄປລູກຫຼານ ມັນຈະໄປຫຼາຍ ເອົາບໍ່ໄດ້ຍາດໃຜເດ້.
ຄຳແພງ ມາໄວ້ນີ້ ຄຳພູເຂົາໃສ່ບ້ານ
ເຈົ້າ ເຂົາໄປໃສ່ຂອງເຈົ້າໝົດລະເດ້.
ຈະໄປຕັ້ງມາ
ເຂົາຄົນໃສ່ ຄົນໃສ່ຢູ່
ເຮີ້ຍ ເຮົາມາຕັ້ງໄວ້ທີ່ເຂົາ ແລ້ວເອົາເຄື່ອງທານເຂົາແລ້ວມາໃສ່ຂອງເຮົາຊະ ຖືວ່າຄ້ຳບຸນສູ່ກໍຍັງ ຈະຄ້ຳບຸນສູ່ ຈະຂວັນ ຈະຂວັນ.
ໃສ່ບາງມັນໄປໃສ່
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ໄປເລີຍ ໄປ ໄປນຳກັນ ຊິໄປໃສ? ຈັ່ງໃດສະບາຍດີ? ໂອ້ ຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວເພິ່ນມາຕັກບາດນຳກັນເລີຍນະ. ໂອ້ຍ ຕັກບຸນຮ່ວມຊາດຕັກບາດຮ່ວມກັນ. ນານເຈີໄດ້ເຈີ.
ບໍ່ມີ ເພິ່ນບໍ່ສົນໃຈດອກ.
ໂອ້ຍ ສົນໃຈແຕ່ຫົວໃຈ. ໂອ້ຍ ຕາໃຫຍ່
ແມ່ ບໍ່ທານເນາະ ບັດນີ້ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ກັນ.
ກ່ອນເດີ ເອົາເຮັດອັນນີ້ ເອົາໄປກ່ອນເດີ ເອົາເຮັດອັນນີ້.
ເດີ ພີ່ນ້ອງໄປເຮົາ ຕັກໄປເລີຍເດີ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຍໍບໍ່ໄດ້ ຍໍໄດ້
ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້
ຍໍ ຍໍແລ້ວ ຂໍຍໍຢູ່ດີ
ຄູບາອາຈານເພິ່ນເທດ ແລ້ວກໍອຸທິດສ່ວນກຸສົນໄປຫາ
ບາດຫ້າໜ່ວຍເນາະ
ຜູ້ທີ່ເຮົາເຮັດມື້ນີ້ ວັນນີ້ ຊິໄປຫາໃຜຫາໃຜ
ມັກໃນໂລກເລີຍ ຊື້ລະສອງບລັອກ ສອງບລັອກ.
ມີແຕ່ວ່າອັນໂລດ
ລືມເອົາເງິນໃສ່ໄດ້
ນັກໂພດ ໃສ່ອັນນີ້ເນາະ ເງິນ ເຂົາຈະໃສ່ນີ້
ໃສ່ກໍໄດ້ ໄດ້ບຸນໝົດ.
ພໍ່ ຂໍພາເດີ ຖ້າວ່າທາງພີ່ນ້ອງລູກຫຼານເດີ ຖ້າວ່າສະບາຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງກໍເອົາໄປກ່ອນເດີ.
ມັນບໍ່ພໍ.
ຂ້າງເຮືອນຕິດກັນ
ເຮືອນກັນເທດ
ເນາະ ກໍເລີຍເວົ້າວ່າ ກໍໄດ້ເວົ້າວ່າ ບໍ່ບອກກັນອີກຕື່ມເນາະ. ແລ້ວທ່ານກໍຢາກຝາກລູກຝາກຫຼານເດີ ທຸກຄົນເດີ ວ່າ ແມ່ກັນໄຊເພິ່ນໄດ້ມໍລະນະພາບໄປແລ້ວ ໄດ້ເສຍໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງຢູ່ ຢູ່ນຳເຮົາ.
ໄດ້ເທົ່າໃດເຮີ້ຍ?
ດຽວ ດຽວ ເຈົ້າໜ້າທີ່
10 20 30 40 50 60 70 80 90
100 100 110 120
120 120.
ໂອ້ ເงิນກັນເທດໄດ້ 120 ພຸ້ນໃດ໋. ເອົາໄປເຄນໃຫ້ເພິ່ນນີ້ ເຄນໃຫ້ໄອ້ຜູ້ເທດນະ ໃຫ້ລຸງດາວ ເງິນກັນເທດບອກຊິ
ໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ໄດ້ 120 ໄດ້ຫຼາຍກວ່າ.
ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ໄດ້ຫຼາຍ.
ຄົນນຳໃສ່ຫຼາຍນີ້ແຫຼະ.
ໃສ່ຫຼາຍ ອີຫຍັງກໍ ສັດທາໃຫຍ່
ສັດທາໃຫຍ່.
ເມືອງນ້ອຍແຕ່ໃຈໃຫຍ່.
ແມ່ນ ອັນເລື່ອງອັນນັ້ນ ຫຍິບເຄື່ອງຫຍິບຂອງອັນນັ້ນ ຂ້ອຍຕັ້ງເອົາບໍ່ໄດ້.
ເຄື່ອງເຮັດຫຍັງກໍຢ່າຮ້ອນ ຫຍັງກໍຮ້ອນຂ້ອຍນະ ແຕ່ຈົນຮ້ອນຫຼາຍ ຈົນແຂນບໍ່ມີຄວາມຮູ້ສຶກ ມັນໄວຫຼາຍ ຈົນເປັນແຂນຊາ.
90.
ເງິນອັນນີ້ກະ ເງິນອັນໃດກະຄືເງິນຂ້ອຍຂະໜາດເນາະ.
ໂອ້ຍ ເງິນເຈົ້າເບິດແຫຼະນີ້ນະ ມານີ້ນະ.
ເງິນອັນໃດກະຄືເງິນຂ້ອຍຂະໜາດ ເງິນໃຜ
ຂ້ອຍກໍວ່າ
ອັນດຽວກັນກັບເງິນຂ້ອຍເນາະ.
ປິ່ນຫົວປິ່ນຫາງ ຈົນໄດ້ນັ້ນ ຊິຫຼົງໄປນັ້ນສະຫວັນຫັ້ນນະ ທາງໄປທາງສະຫວັນ ຈັກໄປທາງໃດ ໄປທາງໃດ ຈັກຫົວໄປເບິດ.
ປິ່ນຫົວໄປທາງດຽວກັນ
ໄປທາງດຽວກັນ ຈັ່ງວ່າ ໂອ້ ໄປທາງດຽວກັນເນາະ.
ແມ່ນເລີຍ ຂ້ອຍຍັງວ່າຊິຊວນປານ ຊວນນັ້ນ ຊວນອີ ຊວນປານໄປນຳ ຕິມກັນໄປຕິມກັນມາຢູ່ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ນອນນະ ຍັງຈ່ອຍ ຍັງຕາແດງ ເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ນອນເໝິດ.
ເອື້ອຍກໍຊ່ອຍວຽກເບິດມື້ເບິດຄືນເນາະ. ໂອ້ຍ ຊິໄດ້ບຸນຫຼາຍ.
ນັບເງິນໄດ້ເນາະ.
ນົກເຂົ້າຖ້ວມຕາແມ່.
ມາພັບເງິນພີ້ນາ ໄປເວົ້າຫຍັງຢູ່ພຸ້ນນະ ບ່ອນມັນຊິແລ້ວນີ້ນະ.
ອັນນີ້ເຫຼືອ 3 ດອນ.
ເຫຼືອ 3 ດອນ ໄປບອກເຈ້ເຊີນເອົາມາຕື່ມໃສ່ 7 ດອນນັ້ນເປັນ 10.
7 ດອນແລ້ວ.
ເຈ້ເຊີນມືມາ.
7 7.
ເອົາມາ ມາພັນບາດນີ້ນະ.
ຕໍ່ຍອດ.
ຕໍ່ຍອດກ່ອນ ເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດ?
7 7 ຕື່ມ 7 ນັ້ນເປັນ 10.
ເອົາ
ເອົາມາ.
ບໍ່ ຕື່ມມັນເປັນ 7 ຕໍ່ຍອດ.
ຄົນພໍກິນ.
ເຮັດນົມຊຸມື້ ທອດຂາຍເຂົາຊຸມື້ແລ້ວ ບໍ່ຢາກຊີ້ນກໍໄດ້.
ອັນນີ້ເປັນປາກົດ ເອົາປາກົດ
ໃສ່
ເດີ
ບໍ່ ບໍ່ ມັນແພງ ແພງ ແພງມາກິນ
ໃສ່ຊອງ
ແຕ່ປາວັນໄລ່ເຮົາຍັງ
ໃສ່ຊອງດຽວ ມັດກັນ
ມັດກັນ.